พบกับน้องเบลอีกแล้วนะ วันนี้น้องเบลจะมาแนะ เอ้ย วันนี้เราจะมาทำอาหารที่เหมือนกับเมื่อวานนี้กันเลย แต่เป็นเปลี่ยนเป็นมาม่า เรียกว่ายำมาม่านั่นเองนะคะ วันนี้มีหมูสับ ผักกาดแล้วก็แครอทอันนี้เป็นไส้กรอกอันนี้เป็นเครื่องปรุงแล้วก็มะนาวที่ทุกคนไม่เห็น แล้วก็มีมาม่าแล้วก็มีปูอัดค่ะ ขั้นแรกเราต้องใส่มาม่าก่อนเลย นี่ค่ะ ต้องเอามาม่าใส่ลงไป ผงด้วยนะ ไม่เอาดีกว่า ไม่งั้นถ้าเอา
ผงใส่ในนี้เลยลูกจะได้เป็นแบบกรอบ
เราก็ต้องรอนะคะ3ไม่กี่นาทีหรอกเพราะว่ามาม่าต้มไวที่สุด
หนูลวกอย่างอื่นรอเลยลูก
นี่ค่ะ งั้นเดี๋ยวต่อไปเรามาใส่หมูสับเลยเนาะ
ลวก
หมูสับมันอาจจะร้อนก็เลยเทก่อน ต้องอย่างนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเรา ไม่ร้อนมากหรอก เนาะ
ไหวไหมล่ะ
ไหวค่ะ มือพอง
<laughs> แล้วก็ลวกไส้กรอกไงลูก
เสร็จก่อน ลงไปนะคะเพราะว่า เราไม่ได้เป็นคนที่สกปรกนะ แต่เมื่อกี้เราเพิ่งล้างมือมาเองด้วยสบู่
จ้า
ตามด้วย หมูอัดเฮ้ยปูอัด
อ่ะ
ปูอัดเราลวกแค่แป๊บเดียวนะ
ใช่เดี๋ยวมันแตกนะเบลนั่นรีบตักขึ้นมาเลย
10 นาทีแล้ว10 เป็น 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ปูอัด
เอาปูอัด
ปูอัดเราต้องขึ้นเร็วนะเพราะว่าปูอัดมันสุกง่ายใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมันแตก
ปูอัดไม่น่าลวกเลยเราต้องลวกแค่ทับพีเฮ้ย ที่ลวกสิ เฮ้ยไปโซ่อะลงขึ้นมา เราต้อง
ไส้กรอกด้วยขึ้นแล้วลูก
ฮะ
ไส้กรอกก็ขึ้นได้แล้วค่ะ
นี่ เฮ้ย นี่ เสียบ หลาย
อธิบายการทำเป็นภาษาอีสานได้ไหมคะ ทำไมอ่ะ
ไม่อยากพูด
<laughs>
ฉันแตกแล้ว
นิ่มหรือยังคะ หนูชอบแบบนิ่มก็นานหน่อยถ้าชอบแบบกรอบๆก็เอาขึ้น
แต่ ไม่ชอบแบบกรอบๆ
ผักลวกไหมผักอ่ะ
ผักลวกค่ะ
ใส่ในทัพพีก็ได้ลูก เออเบลใส่ผักไปเลยเดี๋ยวตักขึ้นพร้อมมาม่าพอดี นั่นแหละใส่ไปเลย
ผักก็เหมือนมาม่านั่นแหละ ใช่ไหมผักแค่ลูกแบบเดียวพอ โห
โอ้เยอะนะเนี่ยวันนี้เบลกินหมดไหมเนี่ย
ไม่ หมดก็ต้องกินให้หมด เสียดายนะคะ ชาวนาปลูกข้าวปลูกยางอะไรมาให้เรากิน ไม่ต้องเสียดายเรื่องนั้นค่ะเรารวยค่ะ ผักเยอะเกินไปปะเนี่ย
ไม่เยอะหรอกกินผักนั่นแหละ
โอ้ เยอะกว่า
ไปเลย
ชึบนี่ ก็เป็นแต่แซ่บแท้เนาะ นี่ นี่ค่ะ นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็ปิดเตาปิดแก๊ส โอเค
มา ต่อไปเราต้องใส่ผงแล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ เมื่อวานมะนาวเปรี้ยวมาก เปรี้ยวยังไงเปรี้ยวจี๊ดเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ถ้วยแล้วก็ค่อยใส่อันนั้นนะ เราจะใส่แค่10จุดพอ10ก็มีอยู่แค่นี้
แม่ว่าใส่หมดนั่นแหละไม่เปรี้ยวหรอกเพราะว่ามาม่ามันเยอะ
รวมอย่างอื่นด้วยใช่ปะ
ใช่
เมื่อวานเส้นน้อย
อืม โอเค
แข็งแรงไม่พอ
อ่ะเช็ดมือหน่อยลูก
วันนี้ต้องไปยกดัมเบลสักแล้ว
เบลเอาช้อนกับส้อมมาคลุกก็ได้ถ้าปีมันจะคลุกไม่ทัน
ซ่อมช้อนช้อนส้วม ซ่อมส้วม ช้อนส้วม เดี๋ยวเราหันไปฝั่งอื่นก่อนนะ ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้
ร้อนนะระวังนะ ลูกลองชิมดูคั่วยังหนักคลุกอยู่แต่ตรงกลาง
ลองชิมเหรอ
ชิมดูว่าได้ยัง จืดไหมอ่ะ
ไม่จืด
พอยัง เติมอะไรอีกไหม
ไม่เติมแล้ว
ไม่เติมแล้วเสร็จแล้วค่ะเมนู
ยำมาม่า นี่ไง
มาม่า
ใส่ผงมันไปอีก
ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ
บ๊ายบาย